เนี่ยอวิชชาคือความหลงนี่เป็นตัวทำให้เราเดินทางในสังสารวัฏตลอดกาลยาวนานสัตตานังเป็นผู้แล่นไปแล่นไป นะเกาะวิญญาณดวงนั้นเกาะวิญญาณดวงนี้เกิดตายไปกับวิญญาณไปเรื่อยๆนะถ้าความยึดยังมีอยู่พระเจ้าบอกเมื่อรูปตายเธอจะตายไปตามรูปเมื่อวิญญาณดับเธอก็ดับไปตามวิญญาณมีใครตายมีอะไรตาย นะ ดังนั้นวิธีแก้กรรมที่ถูกต้องคือถอนความยึดมั่นออกจากขันธ์ห้า ถอนตัวออกจากระบบของกรรม กรรมจะดับไปเรียกว่ากรรมนิโรธคามินีปฏิปทา คือมรรคมีองค์8เป็นวิธีดับกรรมวิธีเดียว ดังนั้นโยมจะแก้กรรมดับกรรมไม่มีวิธีอื่นรดน้ำมนต์ก็แก้ไม่ได้ไม่มีน้ำศักดิ์สิทธิ์ นะจะให้ใครไปเป่าหัวก็แก้ไม่ได้นะ ไม่มีเครื่องรางของขลังอะไรปกป้องโยมให้พ้นจากความตายได้ไม่มี ตายเรียบห้อยพระเต็มคอก็ตายเรียบนะ พระก็พังเหมือนกันเปื่อยผุพังไปเหมือนกัน นะดังนั้นธรรมะที่เป็นโลกุตระคือฝึกกายวาจาจิตของตนเองตามหนทางอริยมรรคมีองค์8นี่ที่พระองค์ตรัสเอาไว้ กรรมหมดได้โยมนะ ไม่ต้องไปนอนในโรงผ้าขาวคลุมน้ำลดตัวไม่ต้องตายเรียบเหมือนกันไอ้คนรดน้ำมนต์ก็ตายนะ เทวดาก็ตายอย่างนี้ นี่แหละปัญหาทั่วโลกธาตุเป็นอย่างนี้ นะ และความเห็นผิดอีกอย่างหนึ่งโยงมาถึงตรงนี้ ถ้าโยมไปทำเรื่องพวกนี้ชื่อว่าโยมเข้าสู่มิจฉาทิฏฐิในแบบว่า <coughs> กรรมเกิดจากผู้อื่นบันดาล ซึ่งกรรมหรือสุขทุกข์ของเราไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาล ตนเองบันดาลก็ไม่มีผู้อื่นบันดาลก็ไม่มีทั้งตนเองและผู้อื่นและเกิดขึ้นมาเองลอยๆสี่ความเห็นนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิทั้งหมดที่พระศาสดาบัญญัติเอาไว้ นะ ลองมาดูทีละอันก็ได้ ผู้อื่นบันดาลเนี่ยเช่นอะไร ถ้าชาวพุทธเข้าใจในหลักธรรมข้อนี้ของพระตถาคตการบนบานศาลกล่าวจะหมดไปจากประเทศไทยเลย นะ เพราะเขาจะรู้ว่าไม่มีใครบันดาลอะไรให้เขาได้ นะ และถ้าเขาคิดอย่างนั้นนะโยม คนคนนั้นจะหลีกออกจากกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตทันที นะเขาจะไปพึ่งอย่างอื่น ดังนั้นเมื่อโจรคิดอย่างนี้โจรก็ไปปล้นแบงค์ แล้วโจรก็ห้อยพระเต็มคอรอดแน่เรานะ หวังพึ่งพาเนี่ยนะไปบนโอ้ยขอให้การปล้นครั้งนี้สำเร็จเถิดใช่ไหม พึ่งพาละ นะโดนตำรวจไล่ยิงก็เอาพระอมเข้าไปในปากเนี่ยเรียบร้อยนะโดน M16 ไม่เหลือเลยนะตายเรียบนะเห็นไหมเข้าสู่มิจฉาทิฏฐิปั๊บเนี่ยจะเกิดกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตขึ้นเข้าใจไหมเพราะคิดว่ามีอะไรช่วยเราได้ตลอดนะพึ่งพาละจบนะไปขอ ดังนั้นผู้เจ้าจึงบอกว่าถ้าการอ้อนวอนมันได้จริงเนี่ย ใครเล่าจะเสื่อมอะไร ได้จาก โลกนี้ทุกคนอ้อนวอนเป็นหมดเลยแล้วใครเล่าจะเสื่อมจากอะไรได้ โยมก็รวยได้อ้อนวอนเดี๋ยวรวยทุกคนในนี้รวยได้หมดเลยเดี๋ยวไปอ้อนวอนพระรูปนี้ นะจบทุกอย่างเรียบร้อยฉันรวยแน่ ใช่ไหมไม่มีใครเสื่อมจากอะไรได้ในโลกนี้ทุกคนรวยหมดเลย แต่มันเป็นจริงตามนั้นได้ไหมไม่ได้ นะ <coughs> ดังนั้นโยมอยากสวย อยากรวย อยากสูงศักดิ์ นะต้องไปบนหัวหมูที่ไหนไหมต้องเอาละครไปแก้ที่ไหนไหม นะ ต้องไปดูฤกษ์ดูยามที่ไหนไม่ต้อง โยมทำยังไงพระเจ้าบอกให้ทำอย่างนี้ตรัสไว้กับพระนางมัลลิกา <coughs> บอกดูก่อนพระนางมัลลิกา เธอต้องไม่เป็นไร ไม่เป็นผู้มักโกรธไม่มากไปด้วยความคับแค้นใจถูกว่าแม้มากก็ไม่ขัดเคืองไม่ฉุนเฉียวไม่กระฟัดกระเฟียดไม่กระด้างกระเดื่องไม่แสดงความโกรธความขัดเคืองหรือความไม่พอใจให้ปรากฏ ทั้งเป็นผู้ให้ข้าวน้ำผ้ายวดยานระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ ครั้นมาตุคามนั้นจุติจากอัตภาพนั้นแล้วกลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้ย่อมเป็นผู้มีรูปงามผิวพรรณงามน่าดูน่าชมยิ่งนักทั้งเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคสมบัติมากและสูงศักดิ์ ใครรู้เหตุปัจจัยจริงๆพระตถาคตทราบ เห็นนะตกลงแล้วโยมอยากได้ตรงนี้โยมสร้างเหตุปัจจัยถูกไหมไม่ถูกไม่ถูกมันก็ไม่ได้ถ้าสร้างเหตุปัจจัยถูกมันก็ได้ พระองค์เปรียบเหมือนบุรุษต้องการน้ำมันเอาเมล็ดทรายมาเกลี่ยลงในรางปะพรมน้ำแล้วคั้นเมล็ดทรายได้น้ำมันไหมไม่มีทางได้ แต่ถ้าบุรุษคนนั้นเอาเมล็ดงามาเกลี่ยลงในรางปะพรมน้ำแล้วเอามือคั้นเขาก็ได้น้ำมันถึงไม่ปรารถนาก็ได้ปรารถนาก็ได้ถ้ามือเขาคั้น โยมไม่อยากได้นิพพานเลยปฏิบัติมรรคแปดดีดีได้แน่นอนใช่ไหมไม่ต้องปรารถนาก็ได้เพราะโยมสร้างเหตุถูกต้อง ไม่อยากพ้นจากกรรมแต่มรรคแปดดีศีลสมาธิปัญญาดีพ้นแน่นอน เข้าใจหลักการนะเป็นอย่างนี้